สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า มีนาคมจนถึง สิบสอง เมษายนนะคะ ชาวมีนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะคะว่า ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนี้ ชาวมีนมีอะไรดีๆจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรให้เป็นพิเศษหรือไม่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ขออำนาจแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวมีนสิบใบนะคะ โอเค มาดูกันนะคะ ชาวมีน ว้าว ไพ่สวยมาก ชาวมีน เดือนนี้อารมณ์ค่อนข้างรุนแรงนะคะ ให้ระวังเรื่องของ การใช้อารมณ์เนาะ การพูดจาการสื่อสารนะคะ อารมณ์คุณค่อนข้างจะ วู่วาม จะเหวี่ยงค่อนข้างง่ายนิดนึงนะคะ ให้ระวังนิดนึง แต่ถือว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าดีนะคะ การงานค่อนข้างหนักนะ สองอาทิตย์นี้สำหรับชาวมีนนะคะ งานค่อนข้างจะเยอะสำหรับคุณเนี่ยงานหนักงานเยอะงาน เข้ามาเต็มไปหมดเลย จนบางทีคุณอยากพักอยากเหนื่อย แต่ก็พักไม่ได้นะคะ เหมือนกับ คุณยังต้องลุยต่อไปต่อค่ะ มันมี คนเข้ามาขอความช่วยเหลือเนาะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะค่ะ มีคนอยากที่จะเข้ามา ขอความช่วยเหลือคุณ นะคะ เข้ามา เอ่อ เบียดบังในเรื่องของ เงินทองก็ได้นะ มีคนเข้ามาหยิบยืมเงินก็ได้นะคะ มีคนเข้ามา ขอความช่วยเหลือในเรื่องของงานก็ได้นะคะ มันก็เลย ทีนี้ถ้าเป็นขอความช่วยเหลือในเรื่องของงานนะมันก็เลยทำให้คุณนะมีงานเยอะนะคะ คุณค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้าง จะต้องทำอะไรหลากหลายอย่าง แล้วก็ช่วยเหลือคนอีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ แต่ถามว่าคุณนะทำได้ไหม คุณทำได้นะคะ สองอาทิตย์นี้คุณค่อนข้างเก่งอยู่ในสถานะที่ รอบรู้นะคะ มี มีความสามารถรอบด้านนะคะ เป็น เอ่อ เหมือนคนพหูสูตรน่ะ คือพหูสูตรนี่คือรู้ไปหมดนะคะ ทำอะไรก็ได้ จะทำเรื่องงานก็ได้ จะมาทำเรื่อง ศิลปะก็ได้ จะเรื่องบริหารก็ได้ ขายของก็ได้ อะไรเงี้ยนะคะ คุณทำได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นคนก็เลยอยากจะเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณในเรื่องของงาน ทำให้ช่วงนี้คุณจะมีงานเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ ปัญหาของคุณเนี่ย เหมือนกับ เหมือนบางคน จะจบในสิ่ง ใดสิ่งหนึ่งหรือเปล่า เหมือนคุณที่มี ปัญหา เอาอันนี้เอา เอาเรื่องของ เรื่องงานจบแล้วเนาะ เรื่องงานถือว่าดีนะคะ ก็คือคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเนาะ คุณมีอำนาจในการตัดสินใจในการที่จะทำงาน คุณสามารถทำให้มันสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง ทีนี้มาในเรื่องของความรัก ความรักเนี่ย ถ้าเป็นคนมีคู่เนี่ย คุณมีปัญหากันอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นคนที่กำลังมีประเด็นเนาะ เหมือนคุณกำลัง จะตัดสินใจอะ ตัดสินใจไม่ออก คิดไม่ได้นะคะ แล้ว มันเป็นปัญหาคาราคาซังมานานแล้วอะ แล้วคุณยังคิดไม่ตกว่ามันจะจบยังไงเนี่ย สองอาทิตย์เนี้ย มันจะจบ นะคะ สองอาทิตย์นี้มันจะจบนะ สำหรับคนที่มีประเด็นคุณจะตัดสินใจได้ว่าจะทำยังไงต่อนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี้ยคุณจะมีความสุข จะเป็นสิ่งที่คุณ รู้สึกว่า คุณจะได้ จะได้รับการเฉลิมฉลอง ทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาหรือ คิดไม่ตก ทำอะไรไม่ถูกนะคะ คิดไม่ออกคาราคาซัง ทุกอย่างมันจะจบ แล้วคุณก็จะ จบแบบสวยงามด้วย คือคุณจะ จบแบบ happy ending อ่ะ มันไม่ได้ happy ending แบบนั้นนะ คือ คือคุณอาจจะ happy คนเดียวก็ได้นะคะ เหมือนกับทุกอย่างมันจบ คือบางคนบางคู่นะ สมมุติว่าบางคู่ที่แบบตัดสินใจไม่ได้ว่าจะอยู่จะไป จะพอแค่นี้จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้บางคนก็ตัดสินใจได้ว่าพอแค่นี้ฉันจบละ แล้วคุณก็รู้สึกว่าพอคุณตัดได้เนี่ยคุณคุณหลุดแล้วคุณลอยคุณแบบเฮ้ย พอตัดได้แล้วมันสบายมันมันดีกว่าที่คิดเนาะมัน มันมีความเป็นตัวของตัวเองมันมีอำนาจในการตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเองเราไม่ต้องมานั่งแคร์คนอื่นเราไม่ต้องมานั่งคอยกังวลว่าเขาจะ happy กับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกสบายขึ้นมานะคะมันจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าคือคือ happy ในในในที่นี้นะคะจะเป็นความสุขที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองเนาะ ส่วนคนที่ไม่ได้มีประเด็นนะคะมันก็เหมือน ช่วงนี้คุณก็ ไม่ได้หวานแหววมากเนาะเป็นช่วงที่ คุณ เหมือน เหมือนต่างคนต่างทำงานแล้วก็ติดกับอะติดกับแล้วก็ ยังไม่สามารถจะไปยังไงต่อได้อะเหมือน ก็อยู่กันไปอย่างเงี้ยแบบเออทรงๆไปก่อนเรื่อยๆไปก่อนอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็ ช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงที่มันแฮปปี้สำหรับคนมีคู่นะเหมือนกับต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างเครียดต่างคนต่าง อารมณ์ร้อนให้ระวังนะคะเรื่องจะคุยกันกับคนรักหรืออะไรเนี่ย อารมณ์สำคัญมากเลยคุณมีโอกาสที่จะ เอ่อทะเลาะกันสูงมากสองอาทิตย์นี้ถ้าเป็นไปได้นะคะก็ ห่างกันได้ก็ห่างกันเลยดีกว่านะคะคือเหมือนกับหลบได้หลบหลีกได้หลีกอย่างเงี้ยนะคะว่าค่อนข้างอารมณ์ร้อนในตัวคุณเองด้วยนะช่วงนี้อารมณ์คุณค่อนข้างร้อนพอสมควรแล้วก็แฟนคุณเองก็อาจจะเครียดมาจากงานเงี้ยแล้วถ้าเกิดมาคุยกันปะทะกันปุ๊บมันก็ทะเลาะกันไงคะโอกาสจะทะเลาะกันค่อนข้างสูงเนาะให้ระวังนะคะเรื่องของอารมณ์สำหรับคนมีคู่เนาะ สำหรับชาวโสดนะคะชาวโสดเนี่ยก็ อืม ยังไม่มีอะไรเข้ามานะชาวโสดก็เหมือนคุณก็ยัง ตัดสินใจไม่ได้อะว่าคุณจะมีคู่ดีหรือคุณจะทำงานดีคุณจะยังหาเงินต่อไปก่อนดีไหมหรือจะยังไงดีอย่างเงี้ยนะคะคือคุณก็ยังลังเลลังเลอยู่นะคะก็ยังเป็น เป็นโสดต่อไปนะคะสำหรับชาวโสด ส่วนเรื่องของการเงินเนาะการเงินเนี่ย ก็เมื่อกี้พูดไปแล้วนี่ว่าให้ระวังเรื่องคนมาหยิบยืมเงินนะคะ ก็ ค่อนข้างจะ มีเงินใช้นะคะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่ามีเงินมากมายแบบอู้ฟู่แบบใช้ได้แบบไม่ยั้งมืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะก็คือมีมีพอใช้พอจ่ายก็ต้องค่อนข้างประหยัดอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนยังต้องค่อนข้างประหยัดอยู่สำหรับสองอาทิตย์นี้นะคะ เอ่อต่อมาเรื่องอะไรการงานแล้วการเงินแล้วความรักแล้วนะคะ มาเรื่องของสุขภาพเนาะสุขภาพเนี่ย เอ่อสองอาทิตย์นี้นะคะให้ระวังเรื่องของความเครียดเนาะ เพราะว่าอารมณ์ค่อนข้างวู่วามหุนหันใจร้อนนะคะเอ่อสองอาทิตย์นี้ชาวราศีมีนเนี่ยจะใจร้อน ทำอะไรค่อนข้างเร็วค่อนข้าง ตัดสินใจแบบฉุบฉับฉุบฉับนะคะไม่ค่อยจะฟังใครนะ มันก็เลยบางที พอเวลาที่เราใจร้อนมากๆหรือทำอะไรแล้วมันพอใจร้อนแล้วมันมันไม่ได้อย่างใจมันจะเครียดไงพอมันเครียดมันจะปวดหัวนะมันจะมีโอกาสปวดหัว ปวดตานะคะ ปวดหลัง เอ่อบางคนที่เป็นเรื่องของข้อเข่านะคะเป็นเรื่องข้อเนี่ยให้ระวังเรื่องข้อเข่าข้อเท้านะคะ ให้ระวังเรื่องเรื่องข้อกำเริบได้นะคะมีโอกาสสำหรับสองอาทิตย์ช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ ขอให้ระวังไว้ โดยรวมๆแล้วอุปสรรคเดือนนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะอุปสรรคถือว่า ถือว่าดีนะคะอุปสรรคจะผ่านไปได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในสองอาทิตย์นี้นะอะไรที่มันเป็นอุปสรรคที่ผ่านมาหรือเก็บมา จะนานแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะทุกอย่างมันจะเคลียร์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในสองอาทิตย์นี้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะคะเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นคุณจะมีความสุขมากขึ้นปัญหาที่คุณเจอ ทุกอย่างที่คุณผ่านมาแล้วคุณคิดว่ามันไม่ดีเลยมันไม่สำเร็จเลยไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการเงิน ปัญหาเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะปัญหาของหัวหน้างานปัญหาของคนรัก ปัญหาทุกปัญหาที่คุณเจอแล้วคุณ หาทางออกไม่ได้เนี่ยสองอาทิตย์นี้ มันจะ เจอทางออกจะมีการเปลี่ยนแปลง นะคะแล้วก็คุณสามารถ เปลี่ยน เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แล้วคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะสิ่งที่คุณเป็นปัญหาเนี่ยมันจะจบ มันจะจบในสองอาทิตย์นี้แหละค่ะ ทุกอย่างมันจะจบในสองอาทิตย์นี้แล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น แต่ถามว่า งานเหนื่อยไหมเหนื่อย เหนื่อยค่ะงานจะเหนื่อย ถึงแม้ว่าบางคนถ้ามีปัญหาเรื่องงานเนาะที่ทำงานเก่า แล้ว คุณคิดไม่ออกปรากฏว่าคุณได้งานใหม่ คุณจบจากที่เก่าคุณไปทำงานที่ใหม่ มันก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิมนะคะมันยังเหนื่อยเหมือนเดิมสมมติคุณหนีงานเก่าคุณคิดว่างานเก่างานเก่านี่มันเหนื่อยมากเลยคุณก็เลยไม่อยากทำแล้วคุณก็ไปหางานใหม่ แต่งานใหม่มันก็ยังเหนื่อย มันไม่ได้สบายขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่า คุณก็ได้เปลี่ยนไง ได้ปรับได้เปลี่ยนได้ แต่ว่าอาจจะสบายใจมากขึ้น มีความสุขทางใจมากขึ้น แต่เหนื่อยกายเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เบาขึ้นสำหรับเรื่องของกายยังเหมือนเดิม แต่ว่าเบาใจขึ้น แล้วก็ดีนะคะ ถือว่าดีอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ โดยรวมประมาณนี้ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวมีนนะคะ ก็คือ เอ่อไพ่อยากจะบอกว่าปัญหานะคะ ทุกอย่างที่มีไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในสองอาทิตย์นี้มันจะจบลงนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันจะจบแล้วก็จะดีขึ้นจริงๆนะคะ เอาไว้ตรงนี้นะคะ พอประมาณนี้นะคะสำหรับชาวมีนเนาะ แล้วถ้าชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เหมือนเช่นเคยเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ